<coughs> โอเค สวัสดีครับเด็กๆทุกๆคน คลิปนี้นะฮะโดยทั้งหมดแล้วก็คือเป็นคลิปเพื่อจะเฉลยโจทย์นะครับที่ได้ให้น้องๆได้ลองทำไปนะดังนั้นพี่ส่ายก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับเพื่อประโยชน์ของน้องๆเองนะครับว่า น้องต้องรู้ว่า เนื้อหาในคลิปทั้งหมดเนี่ยเป็นการเฉลยตะลุยโจทย์ ดังนั้นจึงไม่มีการมานั่งอธิบายในรายละเอียดนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงในรายละเอียดนั้นเนี่ยพี่ส่ายก็จะบอกน้องว่า ในแต่ละข้อเนี่ยมันอยู่ในบทไหนเรื่องอะไรถ้าน้องต้องการจะรื้อฟื้นความทรงจำ ก็ให้ไปดูตามนั้นพี่ส่ายจะบอกชื่อบทให้เรียบร้อยพร้อมกับหัวข้อย่อยโอเคไหมครับ ดังนั้นขอสรุปว่าในทุกๆชุดนะครับที่น้องจะต้องเข้าใจร่วมกันกับพี่คือข้อที่หนึ่ง เรากำลังตะลุยโจทย์ ก็ให้เข้าใจว่า เป็นการแสดงวิธีทำ โดยอาศัยความรู้ ดังนั้นจึง จึงไม่เน้นเรื่องของการสอนอธิบายว่าอะไรเป็นอะไรเท่าไหร่เพราะว่าเคยสอนไปในเนื้อหาแล้ว อันที่สองนะครับ น้องจะต้องเคยอ่าต้องเคยผ่านนะครับหรือว่าเคยเรียนมาบ้าง โอเคต้องเคยผ่านหรือเคยเรียนมาบ้าง อาจจะลืมไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเดี๋ยวพี่ส่ายจะบอกให้ว่าเดี๋ยวพี่ส่ายจะเขียนบอกน้องว่าบทอะไรนะฮะหัวข้ออะไรนะครับอยู่ในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่ส่ายจะเขียนอย่างนี้ไว้ให้ น้องจะได้ไปรื้อหาในบทนั้นและก็หัวข้อนั้นในการที่จะเสริมความเข้าใจ เข้าใจอันที่สามสำคัญมากน้องจะต้องลองทำก่อน น้องจะต้องลองทำก่อนโอเค ลองพยายามทำก่อน ทำก่อนแล้วเจอปัญหา เข้าใจปะเจอปัญหาจึงค่อยดูคลิป เข้าใจ เนี่ยถ้าน้องทำตาม หรือเข้าใจตามนี้ได้เนี่ยน้องกับพี่ก็จะสามารถที่จะเดินหน้านะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์จากคลิปนี้ได้อย่างเต็มที่ย้ำอีกรอบนะครับคลิปนี้เป็นคลิปตะลุยโจทย์ โอเค และน้องควรผ่านการเรียนมาบ้าง อย่างน้อยเวลาพี่ส่ายบอกน้องว่าไอ้เรื่องที่กำลังทำอยู่เนี่ยข้อนั้นเนี่ยอยู่ในบทไหนเรื่องอะไรน้องจะได้ไปรื้อไปหาดูโอเคไหมครับ แล้วก็อย่าลืมว่าต้องลองทำดูก่อนลองทำจนสุดความสามารถ แล้วเจอปัญหา แล้วค่อยดูคลิปเข้าใจไหม โอเคนะดังนั้นเดี๋ยวไอ้เรื่องพันนี้พี่ส่ายก็จะเตือนอยู่ตลอดเวลานะครับจะเตือนตลอดเวลาซึ่งน้องอาจจะฟังจนรู้สึกว่าท่องได้แล้วนะฮะโอเคเอาละก็ เริ่มดูนะครับสงสัยข้อไหนก็เปิดดูข้อนั้นได้เลยโอเคนะครับใครที่ตั้งใจดูก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะสอบติดในคณะที่ต้องการนะครับแล้วก็สามารถนำความรู้ไปใช้ได้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่โอเคนะครับ